สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมาตำซุปเปอร์ตีนไก่ครับมาอีกแล้ว ฝนตกว่าหันครับพี่น้อง ฝนตกก่อนขี้ฟ้าหลบมาอยู่ในห่มว่าสิลงไปสวนเอาใส่หม่องนี่ล่ะ <laughs> มีหลังคานำจังหน่อย <laughs> เทิงตกเทิงแดดโอ้ฝนจังไดมาซุปเปอร์ตีนไก่สิเผ็ดๆจังหน่อยครับ แก้มมันถั่ว เขาเอิ้นถั่วหยังบุล่ะถั่วหวานนี่นะเอา นี่ผัก เคลื่อนยอดผักบุ้งอ่อนเนาะพี่น้องผักซี่เนี่ยผักกรอบนำมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะนำมา บ่เว้าหลายห่างพี่น้องมาแซ่บๆกันกับบ่าวท้าวเดี๋ยวฝนมาอีก สดซิมน้ำก่อน อืม มาพี่น้องมา อืม มีแต่อันใหญ่ๆ อืม <laughs> โอ้ย ผักคือกรอบคักแท้ อืมฝนตกมา เสียงขี้แต่นากะฮ้องบัดนี้ อืม เอ็นใหญ่หลาย <laughs> ลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกรุบกรุบกรุบเอ็นมัน โอ้ แซ่บที่สุดแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> โอ้ ชอ มา มาเด้อข่อย อูน้ำน้อยเจ้าเด้ อื้อหือ เผ็ดเผ็ดจุดจวดเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แบบคักอีหลี <laughs> ต้มส่ำนี่ก็พอดีมั้ง เปื่อยหลายเปื่อยหลายก็บ่ได้ ใส่อั่นส้มผักอั่น หือ เปื้อนบ่ <laughs> ใส่ส้มผักนำ แฮ่งพอดีกลมกล่อมเข้าเลยพี่น้อง มันตีนใหญ่หลายว่าสิกัดแล้วดีดออกมันดีดบ่ได้ อืม <laughs> เปื้อนเลยมื้อนี้ จับหิ้มปากวาบๆ บ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อืม อืม ตัวนี้ก็ยังหาเบิดอยู่นะ อื้อ แดดออกแล้วเด้อบาดนี้ <laughs> อืม ใส่กับแดดส่องมาให้มันครึ้มเด้ อืม พอดี เป็นมิติอีกมิติหนึ่ง ว่าแต่พอดี พี่น้องสิแนมเห็นบ่ <laughs> อืม <laughs> คือจั่งใดมานั่งตากแดดบัดนี้ อืม <laughs> เอาแดดมาแย่ พอดีเนาะพี่น้อง มันเหลื่อมๆข้างหลัง <laughs> สดหลายบ่ได้พี่น้อง อืม หืม <laughs> เบิ่งพี่ซบแดงไปเลยพี่น้อง <laughs> แต่ก็แซ่บเด้ อืม อืม เอาง่ายๆว่า เอาพริกทาสบเต็มๆเลย ริมฝีปาก <laughs> ผีศพ โอ้ย มันแสบปาก มึงคนจะบ่า โอ้ ผักเหลือ บ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง ใส่ตู้ ไว้กินมื้อใหม่คือเก่า พี่น้องว่า กินบ่เบิดมันเหลือเพิ่นว่า <laughs> เอา เดี๋ยว น้ำก่อนจักบาทพี่น้อง บ่ได้ถิ่มนะครับ ผักเหลือเอาใส่ตู้ไว้คือเก่า เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ อ่า มีคนถามมาอยู่พี่น้อง มีถามมาอยู่ว่า อันเจ้าเฮ็ดงาน เจ้าคือได้ถ่ายคลิป เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ ไปพี่น้อง ถ่ายคลิปบ่าวท้าวบ่ได้โดนเด้อพี่น้อง นี่แหละซ้ำนี่แหละ ซ้ำเห็นมานั่งกินนี่พี่น้อง เตรียมกับน้องสาวเตรียมมาให้ บ่ได้เบียดบังเวลางาน บ่ได้เบียดบังเวลา เอิ้นว่าบ่าวท้าวเฮ็ดงานในหน่วยงานราชการเนาะ บ่ดราม่าเด้อครับคลิปนี้ อ่า เฮ็ดงานในหน่วยงานราชการก็มีบางคนโลกสวยนะ เอา เว้าง่ายๆซะพี่น้อง โลกสวย อืม ต้องทำงานจากนี้โมงถึงเท่านี้โมง <laughs> ไอ้ที่อยู่ในหั้นก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกครับ เว้าซื่อๆซะ ไอ้ที่อยู่ในหม้องเฮ็ดงาน บางหม้องนะพี่น้อง บางคน บ่าวท้าวเว้าซื่อๆนะ เว้าตรงๆครับ บ่อ้อมค้อม อ่า บางเทื่อก็นั่งเล่นอยู่หั่นแหละ <laughs> เนาะ อืม เว้าให้ฟังกันซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะ กะคือว่าเนาะ หลายคนหลายมุมมองนะครับ บางเทื่อกะเขาอาจสิว่าเอาเวลางานมาเฮ็ดงานก็ได้นะครับ มันก็บ่แม่นนะครับ คือบ่าวท้าวหนึ่งยามมื้อเช้า สองยามเลิกงานนะครับ บ่เบียดบ่บังดอกพี่น้องเนาะ เอา ก็แล้วแต่เพิ่นสิว่านะครับ ก็ผิดถูกประการใด อ่า บ่ถูกใจ <laughs> พี่น้องผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ บ่าวท้าวก็ได้ <laughs> ได้ยินเขาว่ามานะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ บ่ว่าสิพุ้นละตั้งแต่โดนนะครับเนาะ มามื้อนี้โอ้สีแดดๆจักหน่อย แดดส่องพี่น้องจักหน่อย บังไว้จักหน่อย เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านที่เป็นกำลังและแรงใจให้กับบ่าวท้าวนะครับ สู้เลยมาตั้งแต่พุ่นละครับ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปเนาะ เอาก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ